พึ่งพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้ดี อย่าให้จิตฟุ้งซ่านไปทางอื่น เมื่อเราทุกคน ได้ทราบซึ่ง หลักธรรมในพระพุทธศาสนานี้ว่า <coughs> เป็นนิยานิกธรรม นำผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ให้พ้นทุกข์ภัยไปได้จริงๆ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ไม่ ควรจะลังเลในใจ ควรจะพากันตั้งอกตั้งใจ ทำความเพียรไป ให้นึกเสียว่า <coughs> ถ้าไม่มีกิเลสตัณหา ครอบงำจิตใจของคนเรานี่ พระพุทธเจ้าก็ไม่มีในโลก พระธรรมคำสอนก็ไม่มี ไม่ทราบว่าจะมาสอนอะไรใคร นั่นแหละขอให้คิดเห็นอย่างนี้ เหตุที่จะมีพระธรรมคำสอนขึ้นมา ก็เพราะว่าคน เราทั้งหลายนี่ มันมีกิเลสครอบงำจิตใจให้เป็นทุกข์เดือดร้อน อยู่ในโลกอันนี้และโลกอื่น แล้วก็ไม่มีปัญญา ที่จะละกิเลส ตัณหานั้นได้ด้วยตนเอง <coughs> กิเลสตัณหามันบังคับให้ทำดีทำชั่วอย่างไรก็ทำตามมันไป เมื่อมันให้ผลเป็นทุกข์ก็ทนทุกข์ทรมานไป เมื่อมันให้ผลเป็นสุขก็สบายไปชั่วระยะหนึ่ง สลับกันไปอยู่อย่างนี้ชีวิตของ คนธรรมดาสามัญที่ ไม่รู้แจ้งในธรรมของจริง ก็เป็นอันว่า เมื่อยังไม่รู้แจ้งในธรรมของจริงนี่ตราบใด ก็จะพากันวนเวียนเกิดแก่เจ็บตายอยู่อย่างนี้ และเบียดเบียนกันอยู่อย่างนี้ <coughs> หาความสุขความสงบไม่ได้ เราก็รู้ก็เห็นกันอยู่นี่ นี่แหละผลของกิเลสตัณหา ที่บุคคลสะสมไว้ในใจ มันก็ปรากฏให้เรารู้เราเห็นกันอยู่ <coughs> มีการเบียดเบียนกันนี่แหละเป็นสักขีพยานนะ ขอให้เข้าใจ เรื่องรักเรื่องใคร่นั่น <coughs> มันเป็นบทบาทเบื้องต้น <coughs> ที่นี่เมื่อลงตอนปลายแล้ว มันเป็นเรื่องเกลียดชังกัน อิจฉากันเบียดเบียนกัน แย่งซื้อแย่งขายกัน แย่งหาความร่ำรวยกัน เคยเป็นมิตรกันมาแต่ก่อนก็กลายเป็นศัตรูกันไปก็มี <coughs> เพราะฉะนั้นเมื่อมา คิดดูให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้ว บรรดากิเลสทั้งหลาย มันก็มารวมลงอยู่ที่ โทสะพยาบาทนี้เองนะ ลองคิดดูสิผู้ สนใจในธรรมะทั้งหลายนะ <coughs> ก็เช่นอย่างว่า ผู้ครองเรือนทั้งหลายนั่น ขึ้นต้นก็ มีความรักใคร่กันสนิทสนมกัน ยอมอยู่ร่วมสุขร่วมทุกข์กันไป ท่านเมื่อไปไปแล้ว เกิดทำมาหาเลี้ยงชีพฝืดเคืองเข้า อะไรอะไรก็ขาดตกบกพร่องแล้วจิตใจก็ไม่ดี เลยเกิดกระทบกระทั่งกันขึ้น แต่ก่อนนั้นเคย รักใคร่สนิทสนมกลมเกลียวกันเต็มที่ ภายหลังมาก็กลายเป็นศัตรูกันไป ไอ้อย่างนี้มีอยู่ถมไป บรรดาคู่ผัวตัวเมียทั้งหลายนะ แต่ว่าบางคู่ก็ มีความจงรักภักดีต่อกัน เสมอต้นเสมอปลาย ไปจนตลอดชีวิตก็มี เอาแน่นอนไม่ได้กิเลสของคนเรานี่นะ นอกจาก วงแคบๆอย่างนี้แล้ว มันก็ยังขยายวงกว้างออกไปอีก ต่างคนต่างหาต่างคนต่างขวนขวาย แล้วก็ไปขัดผลประโยชน์ของกันและกันเข้า วันนี้ก็ผูกอาฆาตกันจองเวรกัน ใครดีก็ใครอยู่ใครไม่ดีก็ไป <coughs> แต่เมื่อ มีการติดต่อกันในระหว่างประเทศ อย่างนี้ก็เอาละเกิดขัดแย้งกัน อะไรต่ออะไรขึ้นมา เมื่อกิเลสเหล่านี้มันหนาแน่นขึ้นเต็มที่แล้ว มันก็ลุกโพลงขึ้นมาเลย เหมือนอย่างไฟนะมันได้เชื้อมากๆเข้าไปแล้ว มันก็ลุกโพลงเป็นเปลวขึ้น เกิด ทำสงครามประหัตประหารซึ่งกันและกัน ให้ย่อยยับลงไปทั้งสองฝ่าย <coughs> อันนี้เพราะฉะนั้นจึงว่าสรุป ลงแล้วไอ้ความทุกข์ของคนเราในโลกอันนี้นะ มันเป็นทุกข์เพราะการเบียดเบียนซึ่งกันและกันนี่แหละ เป็นส่วนมากเลยทีเดียว คนเรานี่ถ้าหากว่าไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันแล้ว ถึงแม้ว่าร่างกายนี้มันจะไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน มันมีชำรุดทรุดโทรมแตกดับไปเป็นธรรมดา แต่มันก็ยังพอประทังความทุกข์ได้ แต่ถ้าหากว่าไปปล่อยให้กิเลสเหล่านี้เผาลนจิตใจแล้ว ประกอบกับร่างกายก็ไม่ยั่งยืนอีกด้วย มันก็ยิ่งเป็นทุกข์หลายเลย ทุกข์ทั้งกาย ทุกข์ทั้งใจ แต่ถ้าว่าบุคคลใดมาขจัด กิเลสดังกล่าวมานี้ออกจากจิตใจแล้ว เปี่ยมอยู่ด้วยเมตตากรุณาธรรม ไม่คิดอิจฉาเบียดเบียนซึ่งกันและกันได้แล้ว มันก็เป็นทุกข์แต่ร่างกาย แต่ส่วนจิตใจนั้นไม่ทุกข์ ดังนั้นพระศาสดาจึงได้ทรงเปล่งพระอุทาน วันที่พระองค์เจ้าตรัสรู้แล้วใหม่ๆว่าอัพยาปชังสุขังโลเก ปานาภูเตสุสัญญโม แปลว่าความสำรวมในสัตว์ทั้งหลาย คือความไม่เบียดเบียนกันเป็นสุขในโลกดังนี้ นี่แสดงว่าเมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้ แจ้งแทงตลอดสัพพเยยธรรมทั้งหลาย หมายความว่ารู้แจ้งถึงพระนิพพาน แล้วอย่างนี้ก็ทรงทบทวนดูว่า ทำอย่างไรคนเราถึงมีความสุขอันยอดเยี่ยม ก็ทรงมองเห็นแล้วว่า ความไม่เบียดเบียนกันนี่เป็นสุขในโลก หมายความว่าเมื่อยังมีการเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกนี้นะ หากว่ามนุษย์เราไม่เบียดเบียนกันได้นั้นนะจะมีความสุขมาก หมายความว่าอย่างนั้น ทีนี้ก็ทรงเปล่งอุทานอีกตอนที่สองไปว่า สุขาวิราคตาโลเก กามานังสมติกะโม ความสิ้นไปแห่งความกำหนัด คือล่วงกามเสียได้ เป็นสุข ในโลก <coughs> อันนี้เรียกว่าเป็นสุขอย่างยอดเยี่ยมทีนี้นะ ความสิ้นไปแห่งความกำหนัดยินดี นี่คือ เป็นผู้ไม่พัวพันอยู่ในกิเลสกามและวัตถุกาม ทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ อันนี้นับว่าเป็นสุขอย่างยอดเยี่ยม <coughs> เพราะฉะนั้นผู้ประพฤติธรรมทั้งหลาย ก็ขอให้พากันเข้าใจความหมายแห่ง พระพุทธภาษิตที่พระองค์ทรงตรัสไว้นี้ ผู้ใดเข้าใจความหมายอย่างนี้แล้ว ถ้าเป็นคฤหัสถ์นะ ก็ต้องลดละความเพลิดเพลินในกามคุณให้เบาบางลง ไม่ควรที่จะไปหมกมุ่นเอาจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น เลย พยายามตัดทอนความรักความใคร่อะไรให้มันเบาบางลง มันก็จะไม่ได้ประพฤติผิดศีลข้อที่สาม ที่ว่ากาเมสุมิจฉาจาร ใครๆก็ย่อมรู้อยู่แล้ว <coughs> ถ้าหากว่า ไม่เห็นโทษแห่งกามคุณนี้เสียเลย มีแต่ส่งเสริมมันเรื่อยไปอย่างนี้ มันมากขึ้นมากขึ้นแล้ว มันจะเลยไปประพฤติผิดมิจฉาจารกรรมดังกล่าวมานั้น ก็เป็นนั้นว่าสร้างบาปอกุศลให้เกิดขึ้น มีในตนด้วยล่วงสิกขาบทข้อที่สาม ดังกล่าวมา ก็จะได้เสวยทุกข์ทนทรมาน เพราะอำนาจแห่งความรักความใคร่นี่นะเป็นมูลเหตุ ถ้ายินดีอยู่ในเฉพาะคู่รักคู่ใคร่ของตนเท่านั้น มันก็ไม่ถึงกับเป็นบาปเป็นกรรม อย่างนี้แหละ <coughs> ถ้าเป็นนักบวช เช่นนี้นี่ ต้องพยายามละความรักความใคร่อันนี้ ให้มันเบาบางไปเรื่อยๆมุ่งเพื่อจะละ ความกำหนัดยินดีเหล่านี้ให้มันหมดสิ้นไปจากจิตใจจริงๆแม้ทางกายก็ไม่ไปเกี่ยวข้อง ทางวาจาก็ไม่ไปเกี่ยวข้อง ในเรื่องรักเรื่องใคร่ ทางจิตใจก็พยายามห้าม พยายามสำรวมอยู่ทุกอิริยาบถ ไม่ให้กามวิตกพยาบาทวิตก วิหิงสาวิตกเหล่านี้เกิดขึ้นในใจ ไอ้ทั้งสามอย่างนี้ท่านเรียกว่า อกุศลวิตก ถ้าพูดถึง ทำส่วนละเอียดเข้าไปแล้วนะท่านเรียกว่าเป็นอกุศลนะ ไม่ใช่ ไม่เป็นอ่ะ ความวิตกในกามทั้งหลายนั่นนะ คือถ้าว่าพูด อย่างเป็นภาษาไทยเรา ตรงไปตรงมาแล้วก็ หมายความว่าเป็น ความคิดหรือเป็นความดำริ ของบุคคลผู้ไม่ฉลาดไม่มีปัญญา อย่างนี้ได้ความชัดดีเลย แม้เป็นนักบวช ถ้าหากว่ายังหลงไหลไปวิตก ไปในกาม กิเลสกามวัตถุกามดังกล่าวมานั้นอยู่ ก็แสดงว่าความฉลาดยังไม่พอ ความฉลาดที่จะมาสอนใจของตน ให้เห็นโทษให้เบื่อหน่าย ในกามทั้งหลายเหล่านี้นะ มันยังไม่เพียงพอ เพราะนั้นต้องฝึกฝนจิตใจมันฉลาดขึ้นไปกว่านั้น คำว่ากุศลแปลว่าความฉลาด หรือแปลว่าตัดก็ได้ เรียกว่าตัดกระแสของกิเลสของอารมณ์ ต่างๆที่จะให้เกิดความรักความใคร่ความอิจฉาพยาบาท ต่างๆพวกนี้ให้ขาดออกไปจากจิตใจ ถ้าเราตัดกระแสอารมณ์เหล่านี้ ขาดออกจากจิตใจได้นั่นแหละท่านเรียกว่ากุศล เป็นเนกขมวิตก คือวิตกทำอย่างไรหนอ จิตใจของเรานี้ถึงจะพ้นไปจากกาม จากความรักความใคร่เหล่านี้ นี่นะการวิตกอย่างนี้ จนมองเห็นเหตุผล ได้โดยแจ่มแจ้ง แล้วบรรเทาความรักความใคร่ลงได้ อันนี้ท่านเรียกว่าเนกขมมวิตก อพยาบาทวิตก นั่นก็วิตกว่า ทำอย่างไรหนอเราถึงจะละความอิจฉาเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้ ทำอย่างไรหนอเราจึงจะ ละความวิตกในการเบียดเบียน บุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้ นี่ มาพยายามดำริตรีตองในใจอย่างนี้เสมอเสมอไป มันก็ย่อมมองเห็นช่องทางในการที่จะ ถอน ความวิตกต่างๆเหล่านี้ออกจากจิตใจได้ คือโดยที่เรามา เจริญเมตตาแทน มาวิตกถึงความสุขความทุกข์ของตนเอง และบุคคลอื่นสัตว์อื่นเทียบเทียงกันไป ดังที่เคยแสดงมาแล้ว หลายครั้งหลายหนนะเรื่องนี้นะ อันธรรมดาจิตใจนี่ เมื่อเราน้อมนึกไปทางไหน มันก็เป็นไปในทางนั้น คุณธรรมอันนั้นมันก็เกิดขึ้น ในดวงจิต ของผู้นั้น อย่างนี้นะ เพราะนั้น พระศาสดาจึงได้ทรงตรัสว่าธรรมทั้งหลายนั้นมีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจนั่นเนี่ย ธรรมทั้งหลายที่เป็นบุญเป็นบาป หรือไม่ใช่บุญไม่ใช่บาป หรือพูดถึงความรักความชังอะไรต่างๆหมู่นี้ ถ้าว่าผู้ใดควบคุมจิตใจนี้ได้ แล้วธรรมทั้งหลายเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นในใจของผู้นั้นเลย เกิดขึ้นไม่ได้เลย เพราะว่าใจไม่ปรุงไม่แต่งมันขึ้น อันนี้แหละให้พากันคิดกันพิจารณาดูให้ดี แต่ว่าพูดไปพูดมาแล้ว มันไม่นอกเหนือไปจากจิตดวงเดียวนี้เลย ฉะนั้นไม่ควรที่จะไปเข้าใจให้มันไขว้เขให้ลำบาก ในการปฏิบัติธรรมนี่นะ เราพยายามฝึกสติสัมปชัญญะนี่นะ ควบคุมจิตดวงเดียวนี่นะให้มันตั้งมั่นอยู่ อย่าให้มันวิตกไปในทาง กิเลสตัณหาบาปประธรรมต่างๆดังกล่าวมานั้นนะ เนี่ยมารักษาจิตดวงเดียวเท่านี้แล้วเป็นนั้นว่า ได้ชื่อว่าเป็นการรักษาทั้งหมดเลยนะ เมื่อรักษาจิตดวงนี้ได้เท่านั้นแหละ ได้หมดเลย บรรดาความชั่วทั้งหลายก็ ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้เลย ทีนี้เมื่อความชั่วทั้งหลาย เกิดขึ้นไม่ได้แล้ว ความดีมันก็เกิดขึ้นแทนแล้วแบบนี้นะ มันเป็นอย่างนั้น ไอ้การที่ความดี มันจะเกิดขึ้นไม่ได้นั้น ก็เพราะว่า ใจมันชอบกับความชั่วอยู่ ยึดเอาความชั่วเป็นอารมณ์อยู่ อย่างนี้แล้วความดีเกิดไม่ได้เลย ฉะนั้นเมื่อคนมา ละความชั่ว ต่างๆดังกล่าวมานั้นนะ ออกจากจิตใจลงได้แล้ว ใจนี่เป็นอุเบกขาลง เมื่อใจเป็นอุเบกขาลงอย่างนี้แล้ว คิดอะไรนึกอะไรมันก็เป็น เรื่องที่เป็นความคิดที่ไม่มีโทษเลย มันก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ตนและผู้อื่น โดยส่วนเดียวเลย อันมันจะไปคิดอิจฉาเบียดเบียน บุคคลอื่นและสัตว์อื่นก็ดี อันมันจะไปคิด รักใคร่ผูกพัน กับบุคคลอื่นและสัตว์อื่น และสิ่งอื่นๆมันไม่เป็นไป มันจะไม่วิตกไปอย่างนั้นเลย เมื่อสามารถทำใจเป็นกลางได้นะ อย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นนะ <coughs> ก็อย่าพากันไปลังเลใจ ว่าเราภาวนานี่ไม่รู้อะไรไม่เห็นอะไรเลย บางคนก็วิตกอย่างนั้น เข้าใจว่าตนนั้นภาวนาไม่เป็น <coughs> ก็เลยท้อใจ อันอย่างนี้นะไม่ควรที่จะไปเข้าใจอย่างนั้น การภาวนามันก็มีสองแบบ นะที่เคยพูดให้ฟังมาแล้ว แบบหนึ่งนั้นเรียกว่าพยายามเพ่ง ฌานให้เกิดขึ้น นั่นแหละ เพ่งให้เกิดแสงสว่างขึ้นมา พูดอย่างแจ้งตรงแจ้งนะ ถ้าไม่มีความสามารถ ที่จะเพ่ง ให้เกิดแสงสว่างขึ้นมาได้อย่างนั้น เราก็เพ่ง ดูลมหายใจเข้าออก กับความรู้อันนี้เท่านั้นแหละ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ รู้ว่าจิตของตนตั้งมั่นอยู่ด้วยดี ไม่วอกแวกไปทางอื่น นี่นะ การรู้อย่างนี้แหละเรียกว่ารู้ธรรม รู้ธรรมมันเป็นกุศล เพราะว่าใจนี้เมื่อตั้งมั่นอยู่เป็นกลางอยู่แล้วนะ มันก็เป็นกุศลนะ เป็นความฉลาดของจิต คือว่าจิตเบื่อหน่ายในอารมณ์ต่างๆ ภายนอกนั่นแล้ว เพราะว่าเรื่องภายนอกนี้มีแต่เรื่องยุ่งเหยิง ถ้าหากว่าใครส่งจิตไปยึดถือ เข้ามากเข้าไปแล้วก็ทำจิตผู้นั้นให้วุ่นวาย ไม่รู้จักสงบระงับไปเลย นี่ <coughs> ถ้าผู้ใดทำจิตนี้ให้สงบลงไปได้ ก็ผู้นั้นแลก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ ได้บำเพ็ญบุญกุศลให้เกิดขึ้น ในจิตของตน ถึงแม้ว่าจะไม่มีปัญญาสามารถ รู้อดีตรู้อนาคต ต่างๆนานาได้ ก็ตาม เพียงแต่มารู้แจ้งในปัจจุบันนี้นะ เห็นปัจจุบันนี้ว่า จิตของตนนะไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร ละ เสียแล้วปล่อยวางแล้วบรรดาอารมณ์ ที่เป็นอดีตก็ดีเป็นอนาคตก็ดี อย่างนี้ไม่ได้ถือมั่นไว้ในใจเลยอย่างนี้ มารู้จิตตัวเองอันเป็นปัจจุบันนี้ ว่าไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นดังกล่าวมานั่นแหละ แม้ปัจจุบันนี้ ก็ไม่ยึดไม่ถือ ไม่ยึดเอาความสุขไม่ยึดเอาความทุกข์มาเป็นตัวตนมาเป็นอารมณ์ เพราะว่าในร่างกายอันนี้ มันเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ประเดี๋ยวก็เป็นสุขประเดี๋ยวก็เป็นทุกข์ มันพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงไปอยู่อย่างนี้ เพราะนั้นเราจะไป สำคัญลงไปว่า เมื่อทำใจให้สงบลงไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสงบหมด มันจะไม่แปรปรวน มันจะมีแต่ความสุขโดยส่วนเดียว ถ้าหากว่าไม่เป็นไปดังที่กำหนดไว้อย่างนั้นแล้ว ก็เลยถือว่าตนภาวนาไม่เป็น ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันเข้าใจผิดไป ทางที่ถูกแท้ๆแล้ว ก็เมื่อเราน้อมใจลงสู่ความสงบ ละอารมณ์ภายนอกต่างๆได้ เมื่ออารมณ์ภายนอกดับไปจากจิตใจแล้ว บัดนี้ก็มากำหนดรู้อารมณ์ภายใน คือว่ารู้เรื่องของร่างกายนี่นะ บางทีร่างกายนี่มันไม่ปกติมันก็ต้องเกิดทุกขเวทนาขึ้น เจ็บโน้นปวดนี่ ร้อนมากเย็นมาก อะไรต่ออะไรต่างๆมันถ้าปรากฏอยู่ภายในนี่ ก็มาเพ่งดูภายในนี้อีกทีหนึ่ง เพ่งดูจนรู้เท่าตามเป็นจริง ว่าขันธ์ทั้งห้านี่มันเป็นทุกข์ เป็นสิ่งที่ละไม่ได้ เมื่อขันธ์ห้านี่ยังมีอยู่ตราบใด ไอ้ความรู้สึกเป็นทุกข์เป็นสุขนี้ก็ย่อมมีอยู่ตราบนั้น พระศาสดาไม่ได้ทรงสอนให้ละทุกข์ ทรงสอนให้ละต้นเหตุให้เกิดทุกข์ต่างหาก ก็ให้ทำความเข้าใจอย่างนี้ ละอย่างไรละเหตุแห่งทุกข์ ก็ละความเห็นที่ไม่ตรงต่อความเป็นจริงนั่นแหละ เช่นละความเห็นที่ว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขานี่นะ นี่แหละ ละความเห็นอันนี้ออกจากจิตใจเสีย เมื่อความเห็นอันนี้ดับไป ความเห็น จริงเห็นแจ้งตามเป็นจริงก็เกิดขึ้นมาแทน คือเห็นว่าร่างกาย ทั้งสองประเภทนี้นะคือประเภทที่เป็นนามธรรมก็ดี ประเภทที่เป็นรูปธรรมก็ดี ทั้งสองประเภทนี้ ล้วนแต่ไม่ใช่ตัวตนเราเขาทั้งนั้น มันเป็นสภาวธรรมสภาวธาตุ อันหนึ่งหนึ่งอาศัยกันดูอยู่ เพราะว่ามีอาศัยเหตุปัจจัย มาตกแต่งให้เกิดขึ้นเป็นขึ้น เมื่อสิ้นเหตุปัจจัยนั้นแล้ว รูปนามอันนี้ก็แตกดับไป ไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับของผู้ใดเลย ผู้ใดไม่สามารถจะบังคับนามรูปนี้ให้เป็นไปตามใจหวังได้ นี่เมื่อมาใช้ปัญญาพิจารณา เห็นแจ้งในขันธ์ห้าตามเป็นจริงอย่างนี้แล้ว เมื่อเวลาขันธ์ห้านี่มันวิบัติแปรปรวนไป เจ็บตรงโน้นปวดตรงนี้แปรปรวนก็ หวั่นไหวไปมา อย่างรุนแรง เช่นโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอย่างรุนแรงอย่างนี้นะ มันเราก็อดกั้นทนทานเท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าผู้รู้ธรรมเห็นธรรมแล้วมันจะไม่มีทุกข์เลย ร่างกายนี่จะแปรปรวนอย่างไร มันก็ไม่รู้สึกทุกข์เลยอย่างนี้ไม่ใช่ รู้ทั้งนั้นแหละ แต่ว่าท่านผู้รู้ทั้งหลายท่านอดกั้นทนทานได้ ท่านไม่หวั่นไหว นี่นะความสำคัญอยู่ตรงนี้ ที่ตรงกันข้ามกับผู้ไม่รู้ ผู้ไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณามาแต่ก่อน เมื่อร่างกายสังขารนี่มันวิบัติแปรปรวนไป ก็เป็นทุกข์เดือดร้อนกลัวตายก็กลัว สู้ อำนาจแห่งทุกขเวทนาก็ไม่ไหวจิตใจก็อ่อนแอ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เลยแสดงอาการกระวนกระวายขึ้นมา ร้องไห้คร่ำครวญต่างๆนั้นนะ ไปหมู่นี้นะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันมีเครื่องเทียบได้อยู่นะ สำหรับในระหว่าง จิตใจที่มีความรู้ความฉลาด และกับจิตใจที่ไม่รู้ไม่ฉลาด มันย่อมมีลักษณะอาการต่างกันอย่างนี้นะ นั่นแหละ ท่านถือเอาว่า ท่านผู้ใด เมื่อภัยพิบัติแห่งร่างกายมาถึงอย่างนี้แล้ว ท่านไม่แสดงอาการทุรนทุราย บ่นพิไรลำพันต่างๆนานา มีปกติอดกั้นทนทาน ต่อทุกขเวทนาต่างๆได้ ท่านถือว่าท่านผู้นั้นแหละเป็นผู้ไม่มีทุกข์อยู่ในใจ ใจของท่านอยู่เหนือทุกข์ มันถึงไม่หวั่นไหว ให้เข้าใจอย่างนั้น ผู้ใดยัง หวั่นไหวต่อทุกขเวทนาต่างๆหมู่นี้ หรือแสดงออกซึ่งความเสียใจเศร้าโศก หรือสะดุ้งหวาดกลัว ออกมา ให้ปรากฏในภายนอกอย่างนี้นะ นี่แสดงว่าท่านผู้นั้น มีความทุกข์ทั้งทางกายและทางจิตใจ มันมีเครื่องเทียบกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนะ ก็ขอให้พากัน เข้าใจอย่างนี้ อย่าเข้าใจไขว้เขไป อย่าเข้าใจไปว่าเมื่อรู้แจ้งแล้วอย่างนี้ มันก็ต้องไม่มีทุกข์สิ มันต้องไม่รู้สึกทุกข์และทางจิตใจ มันมีแต่ร่างกายมันแปรปรวนไปต่างหาก จิตไม่รู้จักว่าเป็นทุกข์เป็น ร้อนอะไรเลยอย่างนี้ จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริง อย่างนี้ไม่ถูก ไอ้จิตที่ไม่ได้สัมผัสกับความทุกข์ เสียเลยนั่นน่ะได้แก่จิตที่เข้าสู่นิโรธสมาบัติได้ ท่านผู้เข้าสู่นิโรธสมาบัติ ได้ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นแหละ ถ้าไม่ได้สัมผัสกับความทุกข์ทางกายนี่เลย เมื่อออกจากนิโรธสมาบัติมาแล้ว มันก็มาสัมผัสกับความทุกข์อยู่ตามเดิมนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะเมื่อ เข้าใจอย่างนี้แล้วพึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติตามโดยความไม่ประมาท ก็จะได้ประสบความสุขความเจริญ ดังแสดงมา สมควรแก่เวลา ขอยุติลงเพียงเท่านี้